Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
เคยได้ยินคำว่าขายดีจนเจ๊งกันไหมครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าคำว่าขายดีจนเจ๊งเนี่ยมาจากการทำบัญชีอย่างไม่ถูกต้องนั่นเองครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ กลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ มาฝากคนที่เหมือนกำลังเป็นฟรีแลนซ์อยู่นะครับ หรือว่าใครก็ตามที่กำลังทำงานประจำแล้วก็รับงานนอกไปด้วยมีการรับรายได้อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าบางคนตอนนี้ทำส่วนตัวจดบริษัทอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีเรื่องนึงนะครับที่อยากมาชวนพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการทำบัญชีนะครับ จริงๆเรื่องของการทำบัญชีเนี่ยพอพูดถึงเรื่องบัญชีปุ๊บเนี่ยหลายๆคนก็แบบกุมขมับนะครับปวดหัวกันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเลขครับ แล้วต้องต้องยอมรับจริงๆครับว่าเรื่องของตัวเลขเนี่ย กับหลายๆคนเนี่ยมันไม่ได้แบบไปด้วยกันได้นะครับ ผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ผมยืนยันตรงนี้นะครับ นอนยันนั่งยันเลยว่าสำหรับใครที่อยากเป็นฟรีแลนซ์อยากเป็นนายตัวเอง อยากเป็นเจ้าของกิจการนะครับ เราไม่ต้องทำบัญชีเป็นก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราต้องอ่านมันเป็นและทำมันอย่างมีระบบนะครับ keyword อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่านให้เป็นและทำอย่างเป็นระบบนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจอเลยครับ พอเราคิดว่าแบบ การทำบัญชีอะครับ มันไม่ได้เป็นมันใช้คำว่ามันยุ่งยากมันวุ่นวายแล้วมันไม่เข้าใจแล้วกันนะครับทำให้เกิดการสิ่งที่ว่าเกิดการใช้กระเป๋าร่วมครับเพราะเกิดการใช้กระเป๋ากระเป๋าร่วม แบบกระเป๋าของกิจการและกระเป๋าส่วนตัวรวมกันเนี่ยครับมันทำให้เราไม่เห็นรายรับและรายจ่ายจริงๆของกิจการว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยครับมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเราจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผมเจอเนี่ยครับ เอ่อได้เงินมาก็ใช้จ่ายออกไปไอการใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้แยกนะครับว่าจะเป็นใช้จ่ายส่วนตัวหรือเป็นการใช้จ่ายของกิจการพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราไม่รู้แล้วครับว่ากิจการเราจริงๆมันกำไรมากหรือกำไรน้อยนะครับ ผมแนะนำว่าให้กำหนดถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเพิ่มเราต้องได้ค่าจ้างเราต้อง บริโภคได้มากขึ้นเราต้องกินอะไรได้มากขึ้นเราต้องเที่ยวได้มากขึ้นเพราะเราเหนื่อยมากขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้กำหนดเงินเดือนตัวเองแยกอีกก้อนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังมีงานประจำอยู่อย่าเพิ่งรับฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยครับลองกำหนดตัวเองเพิ่มเติมจาก บัญชีที่เป็นบัญชีของกิจการเพิ่มเติมนะครับเพิ่มกลับเข้ามาและแยกบัญชีส่วนตัวไว้มีรายได้เข้ามาให้ใส่บัญชี B ไว้เงินส่วนตัวอยู่บัญชี A ลักษณะนี้นะครับถ้าพอถึงสิ้นเดือนปุ๊บก็จ่ายจากบัญชี B มาบัญชี A เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวให้กับตัวเองเหมือนกับเป็นแรงงานหนึ่งแรงงานนะครับแต่ถ้าใครเป็นนิติบุคคลเนี่ยมันจดบัญชีแยกอยู่แล้วครับปัญหาตรงนี้จะน้อยหน่อยนะครับซึ่งผมแนะนำว่าให้แยกให้เป็นสัดส่วนให้ดีนะครับเพราะว่าการทำบัญชีเนี่ยมันเป็นการจดบันทึกประวัติเหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนเราตรวจสุขภาพเหมือนเราอยากรู้ว่าประวัติสุขภาพของเราเป็นอย่างไรนะครับบริษัทเราจะดูสุขภาพของบริษัทว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ดูได้จากการทำบัญชีเช่นดูจากบัญชีเนี่ยแหละครับมันจะทำให้เราเห็นภาพเวลาเราจะลงทุนในหุ้นนะครับเราก็ต้องดูงบการเงินดูบัญชีย้อนหลังดูงบกระแสเงินสดนะครับเพื่อให้ดูว่าบริษัทเนี่ยครับจริงๆแล้วมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไรกำไรขาดทุนอย่างไรนะครับไอการทำบัญชีเนี่ยแหละครับมันก็เหมือนกันบริษัทเราจะดีหรือไม่ดีเมื่อเราย้อนดูบัญชีนะครับเราจะเห็นภาพภาพนั้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมเห็นเป็นปัญหาบ่อยๆมากเลยนะครับก็คือการจัดการเอกสารต่างๆไม่ค่อยเป็นระบบครับเอ่อต้องยอมรับว่าในกรณีที่เราเป็นพนักงานประจำอยู่นะครับการทำเป็นพนักงานประจำเนี่ยเอ่อเอกสารมันไม่ได้วุ่นวายมากครับเราก็ทำงานรับเงินเดือนทุกเดือนเราก็รับใบหักหน้าที่จ่ายกลับมาทุกเดือนถูกไหมครับแล้วก็สิ้นปีก็เอาขอห้าสิบทวิจากฝ่าย เอช อาร์ ไปยื่นเอกสารก็จบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเราออกมาทำบริษัทส่วนตัวนี่ครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยเลยคือเรื่องของเอกสารครับรายได้กว่าจะเข้ารายจ่ายเวลาจ่ายออกนะครับต้องบริหารจัดการให้ดีอย่างรายรับเนี่ยครับเวลาสมมติว่าเรามีลูกค้าเข้ามารายนึงเราต้องออกใบเสนอราคาหรือเราเรียกว่า quotation ออกไปนะครับพอเราออก quotation เสร็จปุ๊บลูกค้าเซ็นกลับปุ๊บเริ่มลงมือทำงานกัน พอเริ่มลงมือทำงานเสร็จปุ๊บเสร็จสรรพตาม quotation ที่ตกลงกันไว้ปุ๊บเราออก invoice ตามไปเป็นใบแจ้งหนี้ถูกไหมครับเอ่อไอใบแจ้งหนี้เนี่ยครับปกติแล้วถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์แล้วเราดีลกับบริษัทใหญ่หรือว่าคู่ค้าเรามีอัตราต่อรองที่สูงนะครับเราก็จะโดนสิ่งที่เรียกว่า credit term เข้าไปอีกนะครับไอ้ credit term เนี่ยครับก็แล้วแต่ที่ครับบางที่ก็สามสิบวันบางที่ก็เก้าสิบวันนะครับ ทีนี้ไอ้ credit term เนี่ยครับ เราต้องดูดีๆด้วยนะครับบางทีเราทำงานไปเนี่ยเราจ่ายเงินออกไปแล้วนะครับแต่ว่าบางที credit term มันนานมันทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องได้นะอันนี้เป็นปัญหาอันดับต้นๆเลยว่าเฮ้ยพี่ทำไมทำงานแล้วมันไม่มีเงินมันสภาพคล่องหมุนไม่ทันไอ้เหตุผลเนี่ยแหละครับเพราะว่ารายจ่ายเราลงทุนแล้วเราจ่ายไปเลยแต่ว่า credit term ก่อนเราจะได้รับเงินมันมี สามสิบถึงเก้าสิบ วันนะครับแล้วก็อย่าลืมดูด้วยว่ามันเป็นเงินเป็นเช็คหรือเป็นเงินโอนนะครับวิธีการรับเงินมันก็แตกต่างกันนะครับพอเรารับเงินเสร็จมาปุ๊บเราก็ต้องออก receipt บวก tax invoice ออกกลับไปให้คู่ค้าเรานะครับไอ้เรื่องระบบตรงนี้แหละครับเราต้อง mark ให้ดีบันทึกให้ดีว่าลูกค้า A เนี่ยครับอยู่ขั้นตอนไหนแล้วส่ง quotation เหลือทำงานรอส่ง invoice ลูกค้า B รอรอรับเงินแล้วส่ง receipt บวก tax invoice ไปอะไรเงี้ยครับมันต้องมีสติอยู่กับเขาเรียกว่ามีระบบในการจัดสรรบริหารจัดการให้ดีนะครับว่าลูกค้ารายนี้เนี่ยเราออกเอกสารถึงขั้นไหนแล้วนะครับรวมถึงการจ่ายเงินด้วยนะครับในกรณีที่เราเป็นฟรีแลนซ์นะครับเราสามารถยื่น สี่สิบวงเล็บแปดได้นะครับค่าใช้จ่ายตามจริงหรือหักเหมานะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยครับเวลาไปซื้อของหรือใช้อะไรนะครับก็อย่าลืมออกบิลบริษัทมาด้วยนะครับว่า ทุกครั้งที่ใช้จ่ายออกไป ไม่ว่าจะเป็น ค่าอะไรก็ตามแต่นะครับ อย่าลืมออกหัวบิลที่เป็นหัวบิลบริษัทออกมาพอออกหัวบิลที่เป็นหัวบิลบริษัทมา มันสามารถมาหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงนะครับ แล้วก็ระบบการเบิกเงินต่างๆ เราเบิกเองมันไม่มีปัญหาหรอกครับ การทำบัญชีบันทงบันทึกอะไรเงี้ย มันสามารถจ้างนักบัญชีดูแยกได้ แต่ว่าในกรณีที่บริษัทเรามีลูกจ้าง แล้วลูกจ้างเรา advance ออกไปก่อน คือจ่ายเงินล่วงหน้าเนี่ยครับ อย่าลืมทำระบบเบิกให้มันสมเหตุสมผลด้วยนะครับ ไม่ใช่ให้ลูกจ้างออกค่าเดินทางไปก่อน สองสามพัน กว่าจะเบิกได้ หนึ่งเดือนเนี่ยครับ บางทีลูกจ้างเขาก็ไม่ได้มีเงินตรงนี้มา support ตรงนี้มากมายนะครับ ก็ผมใช้คำว่าใจเขาใจเราแล้วกันนะครับ เรื่องระบบตรงนี้ก็สำคัญนะครับ รายรับดูลำดับเอกสารให้ดีนะครับ รายจ่ายเนี่ยอย่าลืมบันทึกระบบการบันทึกใบเสร็จเนี่ยครับ เป็นเรื่องที่สำคัญและวุ่นวายเรื่องเอกสารมากๆนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมเจอบ่อยมากเลยคือ พอมีโอกาสได้พูดคุยกับหลายๆคนเวลาทำธุรกิจอะไรเนี่ยครับพอเวลาถามถึงเรื่องเอ้ยยอดขายเป็นยังไงกำไรเป็นยังไงยังไงเป็นพอจะเอาบัญชีมาช่วยดูมาช่วยวิเคราะห์นะครับ บางคนไม่รู้ว่าบัญชีตัวเองหน้าตาเป็นอย่างไร รู้แค่ว่าเงินในบริษัทตัวเองเพิ่มขึ้นก็ happy นะครับ แบบเนี้ยเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะครับ เพราะมันจะไม่รู้ต้นทุนจริง ไม่รู้ความเป็นไปได้ว่าธุรกิจเราเนี่ยมันยัง ongoing มันยังไปได้อยู่หรือเปล่านะครับ รวมถึงบางทีถ้าเงินไหลออกแบบผิดสังเกตอย่างเช่น ลูกจ้างมาเบิกเงินเกินความเป็นจริง การซื้อของแพงเกินกว่าที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ยเราก็จะไม่เห็นนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ลักษณะนี้พอเราไม่ดูบัญชีบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องได้ง่ายแล้วเหตุผลที่บริษัทล้มละลายหรือว่าทำฟรีแลนซ์แล้วเจ๊งเนี่ยครับ เหตุผลหนึ่งมันเป็นเรื่องของการขาดสภาพคล่องเนี่ยแหละครับก็คือเราบริหารรายรับรายจ่ายไม่ match กันอย่างเช่นรายจ่ายจ่ายออกรายรับโดน credit term เข้าไปแล้วสภาพคล่องหมุนไม่ทันนะครับเนี่ยไอ้พวกขายดีจนเจ๊งเนี่ยครับก็มาจากประมาณนี้แหละครับว่าเรา สักแต่ขายเราขายของเป็นขายของเป็นขายของเป็นแต่เราดูบัญชีไม่เป็นครับคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นฟรีแลนซ์ดูแลตัวเองเนี่ยการดูบัญชีให้เป็นเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะผมย้ำอีกครั้งแล้วก็การดูบัญชีให้เป็นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำเป็นนะครับเราสามารถจ้างบริษัทบัญชีจ้างนักบัญชีมาช่วยเราดูได้นะครับและไอ้เรื่องบัญชีนะครับอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะครับมันไม่ใช่เรื่องตัวเลขบวกลบขนาดนั้นเราแค่ดู แนวโน้มดูอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเป็นเพราะว่าบัญชีนะครับมันคือเครื่องมือวัดความสำเร็จนะครับช่วยให้เราวางแผนบวกตัดสินใจในอนาคตได้แล้วก็ช่วยลดปัญหาในอนาคตได้อย่างบางคนมีหุ้นส่วนเนี่ยครับการบันทึกบัญชีให้ถูกต้องแล้วในกรณีที่เกิดเหตุการณ์เขาเรียกว่าไม่เห็นด้วยกันหรือว่ามองว่าเฮ้ยเงินมันหายไปไหนเนี่ยการแท็กบัญชีตามเนี่ยมันจะเห็นที่มาที่ไปของเงินได้อย่างชัดเจนนะครับจะช่วยลดความขัดแย้งในอนาคตได้และที่สำคัญคือการทำบัญชีอย่างถูกต้องและเป็นระบบนะครับมันจะช่วยลดปัญหาเรื่องสรรพากรเรื่องของกฎหมายที่อาจจะมีในอนาคตได้นะครับดังนั้นเนี่ยครับ ผมบอกเลยนะครับว่าบัญชี คือมันเป็นมันเป็นประวัติมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสุขภาพของบริษัทเราครับดังนั้นเนี่ยการทำให้ดีการทำให้ถูกต้องตั้งแต่วันแรกนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเอ่อยังไม่พูดถึงเรื่องว่าบริษัทควรจดไหมเอ่อยังไม่พูดมันไม่พูดถึงเรื่องว่าแวตควรจดไหมนะครับมันมีเงื่อนไขหลายเงื่อนไขที่มันจะต้องคิดตามแล้วก็ทางเรื่องแวตเนี่ยก็และบางธุรกิจควรจดบางธุรกิจไม่ควรจดแล้วกันนะครับใช้คำนี้นะครับแต่ว่าผมส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าให้จดจดไปเถอะให้มันถูกต้องนะครับเพราะว่าเราจะออกมาทำธุรกิจดูแลตัวเองลุยด้วยตัวเองแล้วเนี่ยไอ้รายได้เกินล้านแปดเนี่ยผมว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับมันเกินอยู่แล้วนะครับถ้าเราตั้งใจจะทำมันจริงๆนะครับดังนั้นจดให้ถูกต้องแต่วันแรกเราจะได้หักแวตซื้อแวตขายได้แล้วกันนะครับ แล้วก็ปัญหาอีกเรื่องนึงที่ผมได้รับบ่อยนะครับคือเราจะเห็นได้ว่าช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะครับมาเราจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับของซอฟท์โลนที่ออกมาจาก ธนาคารที่ของรัฐนะครับอย่างออมสินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จากทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองที่เป็นวงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับมันก็เลยเกิดคำถามว่าบางคนไปกู้เนี่ยทำไมไม่ผ่านนะครับซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าสินเชื่อแต่ละสินเชื่อนะครับมันออกมา ตามวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันนะครับเราเห็นได้ว่าสินเชื่อในตลาดเราเนี่ยครับมีหลากหลายประเภทมากซอฟท์โลนเป็นประเภทหนึ่งเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำใช่ไหมได้ยินว่าดอกเบี้ยต่ำใครๆก็อยากได้ถึงมันมีหนี้อยู่ก็อยากไปรีไฟแนนซ์กับดอกเบี้ยต่ำถูกไหมครับแต่มันก็มีหนี้บัตรเครดิตหนี้เงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลมีสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถถูกไหมครับจะเห็นได้ว่าสินเชื่อแต่ละอย่างนะครับมันมีหน้าที่ทำงานที่แตกต่างกันนะครับซอฟท์โลนก็เป็น สินเชื่อตัวหนึ่งที่มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนก็คือการเพิ่มสภาพคล่องให้กับ เอส เอ็ม อี ที่ดีและกันนะครับรวมถึงการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับบริษัท เอส เอ็ม อี ที่ดีเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูเงื่อนไขของ บี โอ ที นะครับของบอทที่ออกมาเนี่ยเขาจะบอกชัดเจนเลยว่า คนที่สามารถกู้ soft loan เอ่อขอเป็น soft loan ได้ต้องยังไม่เป็น เอ็น พี แอล ก็คือระบบบันทึกในบูรงบูโรต่างๆเนี่ยยังต้องไฟเขียวอยู่นะครับยังไม่ได้มีการผิดนัดชำระยังไม่เป็น เอ็น พี แอล นะครับแล้วก็ธุรกิจต้องมีกำไร นะครับแล้วก็ วงเงินที่ให้ก็คือมีจำกัดด้วยนะครับแล้วก็ soft loan เนี่ยครับมันมีเอาไว้ช่วยลูกหนี้ที่เป็นหนี้อยู่แล้วนะครับใครที่ไม่เป็นหนี้อยู่แล้วเนี่ยไม่สามารถไปกู้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าบริษัทไหนที่ไม่เคยมีหนี้เลยนะครับ soft loan ไม่ผ่านแน่นอนบริษัทไหนที่ทำแล้วปีที่แล้วขาดทุนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเขาไม่ให้กู้แน่นอนครับเพราะว่าเขาต้องเป็นลูกหนี้ที่ดีและมีกำไรนะครับรวมถึง อย่างออมสินก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอย่างเช่น ดี อี ratio ต้องไม่เกินสิบเท่าใครเป็นหนี้อยู่แล้วแล้ว ดี อี ratio มันเขาเรียกว่ามันเกินสิบเท่าไปเนี่ยมันก็จะกู้ไม่ผ่านนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าถ้าเราเดือดร้อนจริงๆแล้วซอฟท์โลนเกิดกู้ไม่ผ่านในช่วงเวลาที่ผ่านมาตรงนี้ครับก็เราอาจจะต้องไปพึ่งสินเชื่อประเภทอื่นอย่าง โอ ดี นะครับอย่างสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ประเภทต่างๆนะครับสินเชื่อที่มีหลักประกันหรือว่าการทำ factoring นะครับการทำ factoring เนี่ยก็เป็นสินเชื่ออีกประเภทหนึ่งที่ผมมองว่าก็ก็ดีนะครับเป็นประโยชน์ก็คือเป็นสินเชื่อระยะสั้นที่เอาไว้เพิ่มสภาพคล่องที่ดีเหมือนกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเรามีใบเสนอราคามี quotation อะไรต่างๆนะครับแต่ว่ามันมี credit term งานยังทำไม่เสร็จนะครับจริงๆเอาพวกเอาพวก ไอ้ใบพวกนี้ไปเป็นหลักประกันได้นะครับว่าเราจะมีออเดอร์เข้ามาแต่ว่าตอนนี้แค่ขาดสภาพคล่องเพราะว่าเรายังเบิกเงินไม่ได้นะครับการทำสินเชื่อแบบ factoring แบบนี้ครับก็สามารถช่วยทำให้เพิ่มสภาพคล่อง เอส เอ็ม อี ในช่วงนี้ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครขอ soft loan ไม่ผ่านไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าสินเชื่อแต่ละสินเชื่อเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์มีเป้าประสงค์ที่มันแตกต่างกันออกไป soft loan คือ ให้สำหรับ เอส เอ็ม อี ที่ดีที่มีหนี้อยู่แล้วนะครับยังไม่เป็น เอ็น พี แอล เพื่อปรับโครงสร้างหนี้เพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะครับถ้าใครไม่เข้าเงื่อนไขก็ต้องไปใช้สินเชื่อตัวอื่นนะครับแต่ถ้าในอนาคตใครอยากใช้ soft loan นะครับก็ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขประมาณนี้แหละครับทำบริษัทให้มีกำไรนะครับก็ขายของจนมีกำไรนั่นแหละครับเป็นหนี้บ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อมันรีไฟแนนซ์แล้วเอาหนี้ลดลงได้นะครับอะไรลักษณะนี้นะครับเราต้องดูประเภทของหนี้ให้ดีครับอันนี้คือปัญหา แล้วก็จริงๆการทำบัญชีเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับจริงๆมันก็มีแอปมีเว็บไซต์ต่างๆขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับจริงๆเอ่ยชื่อไปแล้วครับตอนต้นก็สามารถช่วยทำให้ทำบัญชีได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะครับลองปรึกษาเพื่อนที่จบบัญชีหรือว่าปรึกษาบริษัทบัญชีที่ถ้าใครจดบริษัทเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าแต่ละปีเราต้องมีบริษัทบัญชีที่ปิดงบให้นะครับลองปรึกษา บริษัทเหล่านั้นก็ได้เพราะเขาคิดเราไม่ไม่ถูกนะครับก็ใช้แพงเหมือนกันนะครับช่วยออก invoice ช่วยออก quotation ช่วยออก receipt invoice ต่างๆเนี่ยจดบันทึกต่างๆเนี่ยมันมีแอปและเว็บไซต์ต่างๆช่วยเหลือมากมายเลยนะครับก็ สุดท้ายนี่ครับอยากจะฝากไว้ครับว่า เริ่มต้นทำธุรกิจเริ่มต้นเป็นฟรีแลนซ์นะครับให้เริ่มต้นอย่างถูกต้องแยกบัญชีอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ทำบัญชีให้มันเป็นระบบจะได้ไม่ปวดหัวนะครับเมื่อ มีงานเกิดขึ้นอย่ามัวแต่ขาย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 เก็บงานเก็บเงินเก็บเงินนะครับอย่าลืมมาจัดการเรื่องเอกสารหลังบ้านนะครับที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับแต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตทั้งเรื่องของกฎหมายทั้งเรื่องของภาษีต่างๆนะครับรวมถึงความขัดแย้งภายในที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราเคลียร์ภาษีหรือว่าทำบัญชีได้ดีเนี่ยจะช่วยลดโอกาสเกิดปัญหาเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดใครมองว่า Podcast นี้เป็นประโยชน์นะครับอยากรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อผลิตผลงานดีๆต่อไปนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ